สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ PODCAST อยู่กับผมครูเดียมวศินทร์วรรณพัศิรินะครับ วันนี้นะครับครูเดียมจะมาแชร์หัวข้อดีๆ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า 3 วิธีจำเนื้อเพลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ วิธีที่ 1 ก็คือการฟังซ้ำจนขึ้นใจนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะมีบทเพลงที่ตนเองชื่นชอบนะครับ และเรานะครับยังไม่สามารถจำเนื้อเพลงเพลงนั้นได้นะครับครูเดียมนะครับแนะนำนะครับให้ฟังเพลงนั้นบ่อยๆนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะมีกิจกรรมการฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงในรถ หรือว่าบางท่านนะครับฟังเพลงระหว่างช่วงที่เราออกกำลังกาย หรือบางท่านนะครับฟังเพลงในเชิงนันทนาการ หรือว่าในวันหยุดพักผ่อนนะครับ วิธีการนะครับที่เราจะจำเนื้อเพลงนะครับให้เรานะครับฟังซ้ำเพลงที่ตนเองชอบฟังบ่อยๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่านะครับใน1เพลงนะครับจะมี1ท่อนที่เราสามารถร้องได้เสมอ อาจจะเป็นท่อนฮุก หรือว่าอาจจะเป็นท่อนเริ่มของเพลงนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับเรายังไม่สามารถที่จะจำทั้งหมดของเนื้อเพลงใน 3-4 นาทีของ 1 บทเพลงได้นะครับ ครูเดียมแนะนำนะครับถ้าเราอยากจำเนื้อเพลงได้อย่างรวดเร็วนะครับ เราอาจจะต้องฟังเพลงเพลงนั้นซ้ำบ่อยมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเป็นใน YouTube อาจจะตั้ง playlist นะครับให้วนซ้ำวนซ้ำวนซ้ำนะครับ ใน 1 วันนะครับฟังสักวันละ 5 รอบถึง 10 รอบนะครับ ผลรวมนะครับต่อวันต่อสัปดาห์ต่อเดือนนะครับ เราจะสามารถจำเพลงเพลงนั้นได้ทุกคำเป็นอย่างดีเลยแหละครับ 2. จดลงไปในกระดาษ วิธีนี้นะครับเป็นวิธีที่ครูเดียมแนะนำมากๆเลยแหละครับ เพราะว่าครูเดียมใช้มาตั้งแต่เด็กเลยครับ ในสมัยครูเดียมเป็นเด็กนะครับ อาจารย์ครูเดียมจะสอนเสมอว่า จำดีกว่าจด ถ้าจำไม่หมดจดดีกว่าจำนะครับ หลายๆท่านนะครับอาจจะฟังเพลงแล้วยังจำไม่ได้นะครับ ครูเดียมแนะนำให้จดลงไปในกระดาษนะครับ วิธีการจดเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ ทุกท่านนะครับเลือกเพลงที่ตนเองชอบมา1เพลงนะครับ และเราเปิดเพลงเพลงนั้นอาจจะเริ่มที่ 10 วินาทีแรก 20 วินาทีแรก หรือ 1 นาทีแรกนะครับ และให้เรานะครับจดเนื้อเพลงที่เราได้ยินนะครับลงไปในกระดาษทั้งหมดนะครับ ในขั้นตอนนี้นะครับไม่แนะนำให้เราปริ้นหรือว่าพิมพ์กระดาษออกมานะครับ เพราะว่าจะทำให้เรานะครับไม่สามารถที่จะจำได้เป็นอย่างดี แนะนำให้เขียนลงไปในกระดาษเท่านั้นนะครับ วิธีการจดนะครับร่างกายของเราจะทำงานด้วยกัน 2 ส่วนด้วยกัน 1 ในเรื่องของประสาทสัมผัสในการจดลงไปในกระดาษ 2 ในเรื่องของการใช้สมองในการจดจำนะครับ การทำงานของร่างกาย 2 ส่วนนี้นะครับจะทำให้เรานั้นเนี่ยจำได้เป็นอย่างดีเลยล่ะครับ 3. จินตนาการเป็นภาพวาดเรื่องราว หลายๆท่านนะครับอาจจะฟังแล้วยังจำไม่ได้นะครับ หรือใช้วิธีการจดเราอาจจะไม่มีเวลามากพอนะครับ คุณเดมแนะนำอีกหนึ่งวิธีก็คือการจินตนาการเป็นภาพวาดเรื่องราว การจินตนาการเป็นภาพวาดเรื่องราวนะครับ ให้เรานึกถึงว่าตัวละครนะครับในบทเพลงเพลงนั้นทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ จะทำให้เราปฏิปต่อเป็นภาพเรื่องราวได้ดีมากยิ่งขึ้น การจำเป็นภาพเรื่องราวนะครับ จะทำให้เรานะครับ1นะครับเข้าใจอารมณ์เพลงทั้งหมดนะครับ 2นะครับเข้าใจว่าผู้แต่งเนี่ยต้องการสื่อความหมายใดลงไปในบทเพลงทำให้เรานะครับถ่ายทอดออกมาได้อารมณ์เพลงได้ด้วยเช่นกันแหละครับและ3นะครับทำให้เราจำเนื้อเพลงได้อย่างรวดเร็วจากการจินตนาการเป็นภาพวาดเรื่องราวทำให้เรานะครับร้องเพลงเพราะได้อย่างมั่นใจและไม่อายใครในการโชว์ร้องเพลงเลยล่ะครับและพบกันใหม่กับ PODCAST ที่จะนำสาระดีๆในการร้องเพลงเพราะมาให้ทุกท่านสำหรับวันนี้ผมครูเดียมวศินทร์วรรณประสิริต้องลาทุกท่านไปก่อนแล้วครับและพบกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ